เอ้ย หน้าตาสวัสดีปีใหม่ครับ คือต้องมานั่งอัดข้างนอกมืดๆนะฮะ เนื่องจากข้างใน ดูซีรีส์เกาหลีกอบลิน
I love you, love you, love you.
ก็ต้องเสียสละให้ผู้เป็นแม่อย่างนี้อันนี้ชื่อ ติงตอง ชื่อหมาเป็นมงคลมากนะฮะ คือ ต้องขออภัยจริงๆระหว่างอาจจะมีเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเนื่องจากตกยุง อนาถามากข้างนอกยุงเยอะมาก งานล่าสุดซึ่งก็สักพักแล้วแหละ อะไรนะ Dayodaechukje แทจอกเทชอกอะไรวะ อันนี้ก็ อินกับ shinee อยู่แล้วนะ แล้วก็มาเจอกับ jimin bts โอ้ มันต้องปังอะมันต้องปัง ชื่อโชว์ก็ไม่รู้ชื่ออะไร นี่ต้องเอามือถือแม่มาใช้ดูด้วยนะ โน้ตบุ๊ก connect เน็ตไม่ได้ ตรงนี้แม่งเป็นจุดอับสัญญาณ ไม่ได้ขึ้นแบบขีดเล็กๆนะ ขึ้น no service ต้องวิ่งออกไปแบบข้างนอกไกลๆอะถึงจะแบบมีหลายๆขีด ไปดูเลยแล้วกัน เสียงดังไปปะ เอาของแม่เบาเสียงไงอะ เชยไปอีก อ๋อ พี่ tam จริงๆก็รุ่นเดียวกัน โอ้โห โอป้าไปอีก jimin นี่เป็น main dance ด้วยปะ ถึงเอามาเจอกันเนี่ย โอ้แต่ว่า bts เต้นเก่งทั้งวงอยู่แล้วไหม อันนี้คือเพลง มีเจ้าของเหรอ คือเอามา cover อย่างเงี้ยหรือยังไง หรือเป็นเพลง shinee เราไม่รู้เรื่อง ถ่ายมือ ชอบเปลี่ยนด้วยมือเนาะ โอ้แต่ taemin ก็ชอบจบแบบนี้อยู่แล้วอะ ลาย โอ้โห โอ้โห ลายเต้นก็คล้ายๆกันนะ ไม่ค่อยแบบ close up หน้าใกล้ๆเนาะให้เห็นแบบ feel เต้นเต็มๆ ไงต่อไงต่อ เมื่อกี้เป็น R&B ช้าๆ กี้ตาม showdown อันนี้คือชื่อโชว์เลยไหมเนี่ย อยู่เฉยๆสิลูก มาแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันคนละ stage เหรออ้าวเพิ่งสังเกต หรือยังไงวะ อะไรวะ แต่ locking taemin จะดูล็อกกว่านะ jimin จะดูไหลๆ กว่า แต่แบบ สไตล์การเต้นค่อนข้างใกล้เคียงอะ ว้า อ้าวเดี๋ยว <laughs> โห kbs มึงไปอย่างนี้เลย จริงๆก็ โอ้ยดิก็งับอยู่นั่นแหละ เจ็บ ฟันเพิ่งขึ้นไง กำลังมันเขี้ยว คือไม่เข้าใจทำไมแบบของเล่นนะ ซื้อมาให้ล้านแปด งับแขน งับขา งับนู่น งับนี่ อะไรที่เป็นส่วนตัวคนเนี่ย งับหมด ยกเว้นของเล่น จริงๆก็ คือมันก็เจ๋ง คือมันก็เจ๋งด้วยตัวของศิลปิน อ้าย ดึงทำไม คือมันก็เจ๋งด้วยตัวของศิลปินอยู่แล้วแหละ ทั้งแบบท่าเต้นลายการเต้นอะไรทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ย มันก็เจ๋งดีที่แบบจับสองคนนี้มาเจอกัน ถ้าถามว่าตื่นเต้นกับ performance ขนาดนั้นไหมก็ไม่ เพราะว่า รู้สึก ว่าแบบนี้มันก็คือแบบ เป็น performance ที่สองคนนี้โชว์ค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เซอร์ไพรส์ก็ต้องเป็นส่วนที่จับมาเจอกันนี่แหละอ้าย มือถือแม่มีคนโทรมาพอดี เดี๋ยวเอาไปคืนก่อนนะ